สวัสดีครับผมนี่ แดดร่มลมตกนะครับผมนี่วันนี้เราติดตั้งเหลืออีกนิดนึงเก็บสีนิดนึงนะครับผมนี่ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วพอดีกลัวมืดครับผมเพราะหน้าหนาวมันจะมืดไว ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วแดดยังเปรี้ยงอยู่เลยครับผมนี่ห้าโมงกว่าแล้วนะครับผมก็เลยชิงรีวิวก่อน นะครับผมนี่พามาดูเรือนไทยสวยๆเลยหลังนี้ นะครับผมราคาแสนกว่าบาทนะครับผมนี่หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทสวยๆเลย ได้อย่างในคลิปนี้เลยครับผมสวยๆเลย นี่ช่างกำลังเก็บสีเก็บอะไรอยู่นะครับผม ไซส์หลังนี้จะอยู่สามเมตรคูณห้าเมตรนะครับผมนี่ฝ้าด้านหน้านี่จะเป็นฝ้าหลุมสวยๆเลย แต่งด้วยลายฉลุสวยๆเลยนะครับผมนี่ไม้ทั้งหลังครับหลังนี้ นะครับผมนี่อันนี้คือเรายังไม่เก็บสีดีเท่าไหร่นะครับผม นี่ยังเหลือเก็บพื้นเก็บบันไดอะไรอีก นี่นะครับผมส่วนผนังนี่เก็บแล้วก็จะเงาเงาอย่างนี้เลยนะครับผมนี่สวยๆเลย นะครับผมนี่พามาชมด้านบน นี่ขึ้นมาก็จะเป็นระเบียงนั่งเล่นนะครับผมด้านหน้าเนี่ยกว้างๆเลย นะครับผมสองเมตรนะครับผมกว้างสามลึกสองนะครับผมระเบียง นี่อันนี้ข้างในนะครับผม ข้างในนี่ พามาดูครับผม นี่ภายในยังไม่ได้เก็บพื้นนะครับผมพื้นยังไม่ได้ทานะครับผม นี่สวยๆเลยมาพร้อมกับฝ้าหลุมนะครับผมนี่อันนี้ลูกค้าต้องการเป็นหน้าต่างแบบลูกฟักเราจัดให้ครับผมเรามีประตู ด้านหลังเผื่อต่อห้องน้ำห้องครัวด้านหลังนะครับผมห้องนี้จะขนาดสามคูณสาม นะครับผมมาพร้อมกับ ฝ้าหลุมระบบไฟตู้คอน sumer เราใส่ให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ นี่ภายในสวยๆเลยถ้าทาพื้นด้วยฉ่ำๆแน่นอน นี่แต่ผนังเราทาแล้วนะครับผมนี่สวยๆเลยนี่ภายใน นะครับผม นี่พามาดูข้างนอกกัน นะครับผมกว้างๆเลยด้านระเบียงด้านหน้าฝ้าหลุมเช่นเคย นะครับผมระแนงไม้หมดเลยนะครับผมนี่ระแนงไม้หมดเลย นะครับผมสวยๆเลยท่านใดสนใจก็ติดต่อช่างแบงค์มาได้นะครับผมที่เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด สาม เจ็ดนะครับนี่ อันนี้ชิงรีวิวก่อนกลัวมืดนะครับผม นี่ช่ำๆเลย แดดเปรี้ยงเลยตอนนี้ห้าโมงกว่าเกือบหกโมงแล้วนะเนี่ย ครับผมนี่แต่ที่หน้าหนาวมันจะมืดไหวหน่อยถ้าแป๊บเดียวแหละพระอาทิตย์ก็จะตกเลยลงเลยนี่ฝั่งนี้คือลงช่ำๆแล้ว ก็จะประมาณนี้หลังคาเราใช้เมทัลชีทเป็นลอนสเปนนะครับผมนี่ให้ดูรอบๆถ่ายดูรอบๆนี่ประตูของเราใช้ลายปีกนกสวยๆเลยไม้แดง นะครับผมนี่ นี่พาดูรอบๆนะครับผม นี่เสาเสาไม้แดงนะครับผม นี่รอบๆเลย สวยๆช่ำๆเลยเก็บสีเหลืออีกนิดนึงภายในแล้วก็พื้นนะครับ อืม ลูกค้าเทพื้นไว้ใหญ่เตรียมว่าจะออเดอร์เพิ่มอีกหลัง ตอนนี้คือยังปรึกษากันอยู่นะครับผม ว่าจะลงมิติยังไงนะครับผม นี่ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อช่างแบงค์มาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด สาม เจ็ดนะครับ อืมงานก็จะประมาณนี้ลงสีรอบสุดท้ายคือช้ำๆเลย นี่ มีพื้นตรงนี้ลงช้ำๆเลยตรงเนี้ยมีลงนิดนึงแล้ว นะครับผมโอเคยังไงฝากผลงานช่างแบงค์ไว้ด้วยนะครับผม นี่ร้านของเราอยู่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่เราทำทั้งบ้านเหล็กแล้วก็บ้านไม้นะครับผม นี่หลังนี้หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทได้สวยๆอย่างนี้เลยเงาเงาช้ำๆอย่างนี้เลย นะครับผมนี่ ครับผมโอเคช่างแบงค์สวัสดีครับ